ดูออกไหมว่าใครมีความสุข หนึ่ง ไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน การสอดสายสายตาหาแต่เรื่องราวโดยเฉพาะด้านที่ไม่ดีของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ก็เหมือนสอดสายสายตามองหาแต่ขยะ ชีวิตก็จะผูกพันเวียนวนอยู่แต่ของเน่าเสีย เหมือนกับแมลงวันที่จ้องมองหาแต่สิ่งปฏิกูล ส่วนคนที่เขามีความสุขเขาจะไม่สนใจอยากรู้เรื่องของใคร เพราะเขารู้สึกดีได้ โดยไม่ต้องรู้เห็นว่ามีใครที่แย่กว่า และคนที่มีความสุขเขาจะไม่สนใจกับคำติฉินนินทา เพราะเขาคิดว่าจะไปห้ามความคิดคนก็คงจะห้ามไม่ได้ และเขาจะไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นคิดเอาไว้ เขารู้ว่าเขาเป็นในแบบที่ตัวเองอยากจะเป็น คนที่เขามีความสุข เขาจะเลือกรับแต่ของดีของหอมเข้ามา จะไม่ยอมรับขยะอันไร้ค่าที่ใครโยนเข้ามาในชีวิต สอง พร้อมจะเข้าใจ คนที่ไม่มีความสุขจะยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง ถ้าคนอื่นพูดคิดทำผิดไปจากที่ตัวเองคิดไว้ก็คือรับไม่ได้ อย่างนี้ชีวิตจะมีแต่ทุกข์ใจ เพราะคงไม่มีใครทำได้อย่างใจเราไปหมดทุกอย่าง ขนาดตัวเราเองเนี่ยยังไม่ได้อย่างใจตัวเองเลย อยากตื่นเช้าๆ อยากขยันอ่านหนังสือ หรือฝึกปรือทักษะใหม่ๆ ไอ้คิดน่ะคิดได้แต่ เอาไว้ก่อน ส่วนคนที่เขามีความสุข เมื่อเห็นใครคิดพูดทำไม่ได้อย่างใจ เขาจะไม่รีบตัดสินอะไรง่ายๆ และพยายามทำความเข้าใจ เพราะเขาเชื่อว่าที่มาที่ไปของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน อย่าตัดสินใครง่ายๆ ถ้ายังไม่รู้และแน่ใจว่าชีวิตใครเขาผ่านอะไรกันมา สาม ชื่นชมกับความสำเร็จของคนอื่น แม้จะมีบางคนคิดว่าคนอื่นได้ดีไม่เป็นไร ตราบใดที่เขายังไม่ดีกว่า เพราะจิตที่ไม่ได้ฝึกฝนมาเห็นใครดีกว่าก็เลยไม่ค่อยสบายใจ เงินเดือนขึ้นนะดี แต่ถ้าคนอื่นขึ้นมากกว่าถ้าจะไม่ค่อยดี รถติดทุกคันอ่ะไม่เป็นไร แต่คันเราติดคันอื่นไปได้ไม่ค่อยดี เขาดีกว่าเดิมเราดีใจ แต่ถ้าดีกว่าเราเมื่อไหร่ชักไม่ค่อยดี บางคนยังมีความรู้สึกแบบนี้ที่ไม่อยากเห็นใครเด่นเกิน ซึ่งจะทำให้ใจของเรามีความทุกข์ได้ วิธีฝึกใจง่ายๆก็คือเห็นใครก็ดีขึ้นเราก็ดีใจ เห็นใครก็ดีกว่าเราไม่เป็นไร เราร่วมแสดงความยินดีกับเขาไป เพราะไม่ใช่ทุกคนต้องจ้องจะอิจฉาใคร คนที่ฝึกมุทิตาจิตไว้ เมื่อเห็นใครได้ดีกว่าเมื่อไหร่ ใจก็ร่มได้ ใครร่วมยินดี สี่ เป็นผู้ให้ จิตของผู้ให้สบายกว่าใจของผู้รับ โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้รับที่ดีจะมีใจสำนึกคุณคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา แต่จิตของผู้ให้จะผ่องใสเบาสบาย ยิ่งเป็นการให้แบบไม่ต้องการผลตอบแทนใดๆ ก็ยิ่งมีความสุขใจครับ และอีกหนึ่งของการให้ที่สร้างความสุขได้ก็คือการให้อภัย เพราะการให้อภัยคนที่มีความสุขก็คือคนที่ให้อภัยนั่นเอง เพราะไม่ต้องลากโซ่ตรวนของความแค้นติดตัวไปตลอดเวลา เมื่อให้อภัยทุกอย่างก็จะถูกปลดปล่อยวางลงได้ ตัวจะเบาสบายพร้อมให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า การแก้แค้นมีแต่เสียกับเสีย ถ้าคิดจะแก้แค้นใคร อย่าลืมขุดหลุมเอาไว้สองหลุม หลุมแรกเอาไว้ฝังคนที่เราจะไปแก้แค้นเขา และอีกหลุมเอาไว้ฝังตัวเราเอง